เป็นกำลังร้อน พับผ้าค่ะ พับผ้านะคะ กันนะคะ เพิ่มพลังบวก เพิ่มพลังใจ สู้กันไปทุกคน คนไม่สบายกันเยอะ ร้อน พับผ้าค่ะ พับผ้านะคะ สู้กันไปทุกคน เพิ่มพลังให้ร้อน พับผ้าค่ะ พับผ้านะคะ งานเนาะ สู้ๆนะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้กันนะคะ สู้ค่ะ เป็นกำลัง งานเนาะ สู้ๆนะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนนะทุกคนเนาะ ดูแลสุขภาพ รักรัก love love ค่ะ รักรักทุกคนนะคะ งานเนาะ สู้ๆนะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้กันนะคะ คนไม่สบายกันเยอะ รักรัก love love ค่ะ ร้อน พับผ้าค่ะ พับผ้านะคะ ใจให้กันสู้กันไป เดินหน้าต่อไป สู้ค่ะ เป็นกำลัง ช่วงนี้อากาศร้อนนะทุกคนเนาะ ดูแลสุขภาพ รักๆทุกคนนะคะ ร้อน พับผ้าค่ะ พับผ้านะคะ เป็นกำลังใจให้กัน งานเนาะ สู้ๆนะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้กันนะคะ สู้ค่ะ เป็นกำลัง รักรัก love love ค่ะ ใจให้กันสู้กันไป เดินหน้าต่อไป สู้ค่ะ เป็นกำลัง คนไม่สบายกันเยอะ เพิ่มพลังให้กันนะคะ เพิ่มพลังบวก เพิ่มพลังใจ เป็นกำลังใจให้กัน งานเนาะ สู้ๆนะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้กันนะคะ สู้กันไปทุกคน
เป็นแรงบันดาลใจให้กัน รักๆ love ๆค่ะ
เป็นกำลังใจให้กัน
รักๆทุกคนนะคะ เพิ่มพลังให้กัน เพิ่มพลังให้กัน รักๆทุกคนนะคะ
ร้อน พับผ้าค่ะ พับผ้านะคะ สู้กันไปทุกคน
กันนะคะ เพิ่มพลังบวก เพิ่มพลังใจ
สู้กันไปทุกคน ร้อน พับผ้าค่ะ พับผ้านะคะ
รักๆทุกคนนะคะ
ทำงานค่ะทุกคน ทำงานกันนะคะ อากาศร้อนไหมทุกคน ทางไหนร้อนบ้าง ทางนี้ร้อน ช่วงนี้อากาศร้อนนะทุกคนเนาะ ดูแลสุขภาพ เป็นกำลังใจให้กัน
รักๆทุกคนนะคะ
สู้กันไปทุกคน ร้อน พับผ้าค่ะ พับผ้านะคะ
กันนะคะ เพิ่มพลังบวก เพิ่มพลังใจ